เมื่อวานนี้มีหมอ ถาม มานั่งดูจิตตัวเอง แล้วไม่เห็นจิตมันว่างเลย มันก็มีสมาธินะจิตไม่เห็นมันว่าง จิตไม่เคยว่างนะ ไม่มีทางที่จิตจะว่างได้เลยเพราะอะไรเพราะจิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีจิตไม่มีจิตก็ไม่มีอารมณ์ นะ จิตว่างจิตว่างแบบไม่มีอะไรเลยนะเรียกว่างอันธพาลนะ หลวงพ่อพุทธาใช้คำอย่างนั้น ว่างอันธพาล เพราะอะไรเพราะจิตมันต้องมีอารมณ์ที่จะให้มันรู้ ทีนี้อยู่ที่ว่า อารมณ์ไหนอย่างความรู้สึกที่ว่ามันว่างว่าง ที่จริงแล้วความว่างนั่นแหละก็เป็นอารมณ์ของจิตอย่างเช่นเมื่อจิต ลงไป ในฌานนะมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเป็นอารมณ์ นะเอกคตารมณ์ที่เขาใช้กันก็คือจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว อย่างเช่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวอยู่กับพองยุบอย่างเดียวอะไรเงี้ยอยู่กับการ รู้สึกตัวอย่างเดียวงั้นในขณะนั้นเองจิตก็มีอารมณ์อยู่ไม่ใช่ว่าง ไม่ใช่ว่างแบบไม่มีอะไร นะ ทีนี้การที่จิตต้องรับรู้อารมณ์อย่างนี้แหละ นะเป็นเรื่องที่มันเป็น เรื่องของ ธรรมที่มันต้องอยู่คู่โลกพูดง่ายๆคืออะไรคือจิตต้องรู้ขันธ์ นะ เมื่อย่อลงไปคือรูปกับนามจิตต้องรู้รูปรู้นาม นะรู้รูปรู้นามสลับกันไปไม่ว่าจะอาจจะเรียกในมุมอื่นอย่างเช่นรู้กายเวทนาจิตธรรมอะไรเงี้ย ยังไงจิตก็ต้องรู้ นะไม่รู้ไม่ได้ นะ เพราะเขามีหน้าที่รู้ นะ ไอ้ที่เขารู้อยู่นี่คือรู้ขันธ์รู้ขันธ์รู้ขันธ์ นะยกเว้น พวกที่ เจริญอุปสมานุสติเนี่ยนั้นมีนิพพานเป็นอารมณ์นั้นอยู่เหนือขันธ์อยู่นอกจากขันธ์ไปแล้ว เหนือพวกที่เข้า นิโรธสมาบัติพวกที่เข้าพลสมาบัติพวกนี้อันนั้นเขามีนิพพานเป็นอารมณ์ นะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับขันธ์แล้วเพราะนิพพานเป็นขันธวิมุตติก็คือพ้นจากขันธ์ พ้นจากรูปพ้นจากนามไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกจิตเนี่ยไม่ใช่ฝึกเพื่อให้จิตว่างแบบนั้นนะ คำว่าว่างว่างว่างในความหมายของพุทธแท้ก็คือว่างจากความยึดถือ ว่ามีตัวกูของกูอยู่ว่างจากความยึดถือว่ามีตัวมีตนอยู่อันนี้คือว่างของแท้ นะเพราะฉะนั้นขณะที่มันรู้อารมณ์อะไรอยู่ก็ตามจิตไม่ได้เข้าไปยึด ว่าเป็นอะไรขึ้นมา นะเพียงแต่จิตเข้าไปรู้สิ่งนี้เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเพราะตัวจิตเองก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะเวลาท่านใช้ศัพท์ในพระอภิธรรมท่านจะใช้คำว่าธรรมชาติธรรมชาติเช่นจิตมีธรรมชาติรู้อารมณ์ อย่างนี้เป็นต้นนะมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันจะต้องทำงานของมันอย่างนั้นโดยปกติ นะเพราะฉะนั้นเวลา เราเข้าไปรู้จิตตัวเองอาจจะรู้มีความรู้สึกว่ามันว่างไปหมดเลย นะไม่เห็นมันมีอะไรอยู่เลยอย่างนี้นะ ทีนี้คำว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ย นะมันแปลว่ามันมีอยู่แต่ไม่มีอะไรเป็นเจ้าของไม่มีใครเป็นเจ้าของความรู้สึกนั้นๆนะอย่างเช่นเมื่อเข้าไปรู้กาย จิตมีหน้าที่ นะจิตซึ่งเป็นนามธรรมเนี่ยมีหน้าที่รู้รูปคือกายนั้น ในขณะนั้นความรู้สึกยึดถือว่า เรากำลังดูกายไม่มีเมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยนะ ความรู้สึกว่ามีเราที่กำลังรู้กายมีเราที่กำลังรู้อารมณ์ต่างๆมันไม่มีอยู่นะอันนี้ว่างนี้คือว่างแบบพุทธ คือว่างจากความยึดถือ นะถ้าบอกไม่มีอะไรเลยหรือไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างนั่นก็มิจฉาทิฏฐิไปแล้ว กลายเป็นอุเฉททิฏฐินะขาดศูนย์มิจฉาทิฏฐิว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยมันขาดศูนย์มันดับไปหมดมันไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง อย่างนั้นมันไม่ใช่มันขัดแย้งเพราะอะไรเพราะมันมีของมันอยู่อย่างนั้น นะโลกก็มีอยู่อย่างนี้จักรวาลก็มีอยู่อย่างนี้รูปนามก็มีอยู่อย่างนี้อารมณ์ก็มีอยู่จิตก็มีอยู่ นะแต่มีอยู่โดยปราศจาก นะบุคคลที่จะเข้าไปยึดถือสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จะเข้าไปยึดถือว่าเป็นเจ้าของมันไม่มี นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปรู้กายรู้จิตอะไรรู้อารมณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย นะ เมื่อรู้อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องก็คือรู้ อย่างมีสติสัมปชัญญะอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยหรือแค่รู้แค่รู้หรือสักว่ารู้สักว่ารู้ จะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะในขณะนั้นเองมันว่าง นะมันว่าง มันปลอดโปร่งโล่งเบานะ ในความรู้สึกของเราก็ว่ามันว่าง นะถ้ามันว่างจนไม่เหลือไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมันจะต้องปฏิบัติไปทำอะไร นะจะต้องปฏิบัติไปเพื่ออะไรนะ พอคนปฏิบัติ ก็ไม่มี นะหรือคนผู้ที่รู้ก็ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่ามันว่างทั้งหมดของมันอยู่แล้วคือไม่เหลือมีอะไรอยู่แล้วอย่างนี้ นะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป นะพูดไปก็งงๆนะสำหรับคนไม่เคยว่างมีความรู้สึกว่าไม่เคยตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะงงๆนะแต่คนที่เคยไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อย่างเดียวเนี่ย โลกว่างมันเงียบไปหมดเลยไม่ได้ยินอะไรเลยเหมือนอยู่ใน โลกนี้คนเดียวอะไรเงี้ยมันก็แสดงว่ามันยังมีคนที่อยู่ในโลกอยู่ยังมีโลกอยู่อะไรเงี้ย นะเพราะในสิ่งที่เราเรียก นะที่เรา สมมุติมันขึ้นมาบัญญัติมันขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่มันมีอยู่อย่างนั้น นะแต่มีอยู่อย่างไม่มีใครเป็นอะไรกับมันทั้งนั้นเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เคลื่อนไหวเกิดดับ ไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่ตลอดเวลา นะเพราะในที่เราฝึกรู้ฝึกดูอยู่เนี่ยเป็นการภาวนาเพื่อให้เกิดญาณทัศนะขึ้นมา คือเห็นตามความเป็นจริงเห็นด้วยปัญญาขึ้นมาจริงว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันมีของมันอยู่อย่างนั้น นะไม่มีใครไปบังคับให้มันเป็นให้มันมีขึ้นมาได้ นะมันอยากเกิดก็เกิดมันอยากดับก็ดับไปโดยธรรมชาติของมันอย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัยของเขา นะทีนี้พอเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ต้องไปทุกข์กับอะไรเพราะไม่มีใครจะต้องไปทำอะไรนะเพียงแต่เพียงจิตที่ รู้อารมณ์โดยธรรมชาติอยู่นะอารมณ์เองก็เป็นสิ่งที่ถูกจิตรู้อยู่โดยธรรมชาติอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ฝึกเพื่อให้ว่างแบบมิจฉาทิฏฐิหรือว่างแบบอันธพาล แต่ว่างอย่างถูกต้องนะก็คือว่างจากความยึดถือแต่ในการที่มันจะว่างจากความยึดถือได้ นะก็ต้องย้อนกลับไปดูที่สาเหตุของมันนะมันยึดเพราะอะไรมันยึดเพราะตัณหา นะมันสุขมันเพลินมัน อะไรอาวรณ์มันติดอยู่อะไรพวกนั้นนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละที่ตัวตัณหาไม่ใช่ละที่ความยึดถือ ละที่ตัวตัณหานั้นก่อนตัณหาเป็นเหตุที่จะให้เกิดความยึดถือ นะ พอละตัวตัณหาได้ก็เลยไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องวาง นะนี่เป็นสำนวนจากพระไตรปิฎกนะ ไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องวางเพราะไม่มีอะไรยึดเลยไม่มีอะไรให้วางเพราะไม่มีอะไรต้องวางก็เลยไม่มีอะไรต้องยึด พูดให้งงเล่นไปงั้น นี่เป็นต้น นะ อ่ะสวดมนต์กัน